ช่นเคยครับผมนะ โอ้โหยังไงผมยังไง เชดเคร อ้าวแบบนี้ก็ต้องไหลกันไปแล้วสิเพื่อนอ้าวไหลไปจริงๆด้วยครับผมนะกับ
To hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with this, and I know.
สวัสดีครับผมมาพอครับผมม้าม่วงเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับผมมาผม200วันนี้จัดไปเลยกับ Fortune OX ครับผมนะหรือว่าวัวทองนั่นเองครับผมจัดไปกับเบ็ด3เท่านั้นนะผมนำมาทุนน้อยเจ้าเดิม โอ้โหยังไม่มาครับผม เจสส้มมาแล้วหนึ่งตัวยังไงผมโดดไปหรือเปล่าไม่โดดนะผมส้มจัดมา โอ้โหยังไม่มีเงียบเงากันไปอีกเช่นเคยครับผมอ้าวทองมาแล้วบวกส้มสวยงามไปเลย รับไปเลยครับผมนะกับเงินรางวัลก้อนโตผม90 เมตร คอนยิวเลย เจ็ดเค ยังไงผมยังไงไม่มี ครับผมนะโอ้โหยังไม่โดดไปเลยครับผมเอาโดดไปหรือเปล่าแบบนี้เรียบร้อย โอ้โหยังไงผมกองเงินมาหนึ่งตัววิ่งผ่านไปแล้วผม ชีสยังมาอีกไหมผมยังไม่มาผมส้มโอ้โหส้มได้วายตัวสุดท้ายบอดีครับผมนะ แบบนี้ก็ได้แล้วตัวเดียวเองครับผม ยังไงครับผมยังไง โอ้โหไม่มี จัดไปแล้วผมนะยังไม่มาอ้าวตรองมาแล้วผม5ตัวสวยงามกันไปเลย รับไปเลยแล้วกันนะผมนะกับเงินรางวัลก้อนโต90ครับผม ยังไหลไปต่อแบบนี้ยังจะโดดมาอีกไหมครับผมไม่โดดนะผมไม่เป็นไรอ้าวจัดไปกล่องเงินก็ยังแห้งครับผม เชโตรอะไรกันวะ โอ้โห ส้มจัดมายังไม่มีครับผมโอ้โหยังไงผมยังไง อ้าวปาตรัสจัดไป เพจเคล มันต้องอย่างนี้ โอ้โหสลมมาครับผม6ตัว สลมจัดไปเช่นเคยผมยังไหลมาตลอดอีกหรือเปล่าไม่มาผมโอ้โห อังเปาบวกปลาทรัดสวยงามตามมาด้วยปลาทรัดเช่นเคยครับผมนะ โอ้โหยังไงผมยังไง เชดเคร อ้าวแบบนี้ก็ต้องไหลกันไปแล้วสิเพื่อนอ้าวไหลไปจริงๆด้วยครับผมนะกับทองสวยงามกันไปเลย7ตัว มันต้องอย่างนี้สิครับผมรับไปเลยกับเงินรางวัล super mega 180โอ้โหยังไงผมไม่มีครับผมนะ เชดเคลอ้าวปลาทรัดบวกทองเรียบร้อยดีครับผม รับไปอีกกับเงินรางวัลก้อนโตผม60เชดปลาทรัดอีกเช่นเคย โอ้โหโดดไปหรือเปล่าผม อ้าวโดดไปแน่นอนแบบนี้มาแล้วครับผมนะ เชดเปิดมาทอง1ตัวแรก โอ้โหยังไง ยังไงครับผม เชดปลาทรัดจัดไว้คูณ10มาแล้ว รับไปแล้วกันนะผมนะกับปลาทรัดสวยงามกับเงินรางวัลก้อนโตผม90ริวริวริว โอ้โห สมจัดไป ยังครับผมยังไม่มาผมนะ ยังไงก่อน โอ้โหเรียบร้อย เทสสมบวกปลาทรัดสวยงามเป็นเลยครับผม ยังมีอีกต่อเนื่องไหมครับผมยังไม่มาอีกแล้ว โอ้โหเกลือเลยครับผม ยังไงครับผมนะ โอ้ยแห่งกันไปเลยผมปลาทรัดจัดไป เชดที่เกลือไปแล้วครับผมหมดไปแล้วเพิ่มเบ็ดไปเลยแล้วกันนะผมเบ็ด5เบ็ด5 30รอบต้องมาสักตัวแล้ว ยังไม่มีอ้าวยังไงผมยังมาอีกหรือเปล่า ชีสรมจัดไป โอ้โหยังมีทรงเงินนะผมตามด้วยกองเงินสวยๆ ชีสมาสิเพื่อน โอ้โหมันยังเกลืออีกเหมือนเดิมครับผมนะ ยังมาต่ออีกไหมไม่มาครับผมนะโอ้โห มันตรงอย่างนี้จัดไปผมกับอังเปล่า อังเปาจัดไปยังตามด้วยถุงเงินครับผมนะ ยังมาอีกไหมผมยังมาอีกไหม โอ้โห เรียบร้อยดี เรียบร้อยดีครับผม มันยังไงผมยังไงผมยังไงรอบสุดท้ายเหมือนเดิมผมเกลือไปสิอ้าวไม่เกลือผมได้สมมาเพิ่มเบ็ด10ไปเลยแล้วครับผม10รอบ อ้าวสมจัดไป โอ้โหยังไงผมนะ ไม่มีครับผมโอ้ยมันตามไม่มีแบบนี้ต้องโอ้โหไม่โดดเลยครับผมนะ รู้สึกว่าวันนี้ดวงไม่ขึ้นเลยครับผม เชดส้มแถวแรกไม่มีก็ยังเกลือกันไปอีกเช่นเคยผมเบียดลอยไปสี เบียดลอยยังกดไม่ขึ้นนะผมนะ ดูทรงคงจะแห้งหรือเปล่าแบบนี้ไม่มีครับผมนะโอ้โห คำแห้งๆไปเลยแล้วกันนะผม เดี๋ยวไปกินมาม่าก็เด้อพี่น้องเด้อคอยว่ากันไม่งวดหน้าจังได้กับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ